สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเทศบาลตำบลจอมพระแจงแล้วหลังโดนถล่มยับถนนใหม่ตรวจรับงานได้อย่างไรกรณีที่ทางเพจสุรินทร์ซิตี้ทอล์กอัปเดตทุกเรื่องเมืองสุรินทร์ได้เผยภาพถนนลาดยางมะตอยที่เพิ่งปรับปรุงใหม่ทับของเดิมคือพื้นคอนกรีตตีเส้นเรียบร้อยอยู่บริเวณสวนสาธารณะสะหนองคูเทศบาลตำบลจอมพระจังหวัดสุรินทร์ซึ่งภาพถนนดังกล่าวก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าใครเป็นคนออกแบบขับมากลางคืนอันตรายมากต้องหักหลบอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุพร้อมถูกตั้งคำถามว่าตรงจุดนั้นเว้นไว้หลบอะไรตรวจรับงานผ่านได้อย่างไรใครเป็นคนเซ็นล่าสุดนั้นความจริงปรากฏแล้วมีการชี้แจงเหตุผลอย่างชัดเจนจากทางเพจทำไมจึงต้องทำถนนในลักษณะดังกล่าวโดยถนนเส้นนี้ที่ถูกปรับปรุงใหม่ด้วยการราดยางมะตอยอย่างดีที่บริเวณสวนสาธารณะสะหนองโคเทศบาลตำบลจอมพระจังหวัดสุรินทร์นอกจากนี้ทางแอดมินยังได้ให้คำตอบด้วยว่าจุดที่เว้นไว้นั้นเพื่อหลบจุดเติมน้ำรถน้ำเทศบาลจะมารับตรงนี้ถ้าทำถนนตรงเลยเสี่ยงที่รถทรงสูงจะปักเสาน้ำที่ยื่นออกมาถนนเลยต้องเบี่ยงอย่างที่เห็นในภาพนั่นเองซึ่งก็มีผู้คนเข้ามาถามกลับอีกว่าแล้วทำไมไม่ยกท่อส่งน้ำให้สูงขึ้นล่ะครับเจ้านายรถวิ่งกลางคืนคงเลี้ยวไม่ทันโดยได้มีการโพสต์ชี้แจงระบุข้อความว่าชี้แจงกรณีมีภาพจุดเติมน้ำรถดับเพลิงเสนอผ่านสื่อออนไลน์หนึ่งถนนที่เป็นภาพผ่านสื่อออนไลน์ดังกล่าวเป็นถนนรอบสวนสุขภาพหนองคูมีความกว้างประมาณห้าเมตรยาวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรใช้ประโยชน์เพื่อเป็นเส้นทางในการพักผ่อนหย่อนใจหรือออกกำลังกายก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปรับปรุงผิวจราจรแล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามรูปแบบถนนเดิมถนนสสลไม่ได้ใช้เป็นถนนหลักในการสัญจรแต่อย่างใดสองจุดบริเวณที่มีการเบี่ยงของถนนเกิดจากบริเวณดังกล่าวเป็นจุดที่ตั้งของโรงสูบน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์หน่วยย่อยสาขาจอมพระและโรงสูบน้ำของเทศบาลตำบลจอมพระเพื่อใช้ในงานบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเบี่ยงถนนตามขนาดของโรงสูบน้ำท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ